โมชิโมชิ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ตะลุยแดนประดิษฐ์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ week ที่ 14 นะคะ เราจะพาทุกๆคนนะคะ มาดูคำถามที่น่าสนใจในแต่ละ week กันนะคะ คือทุก week ก็มีคำถามมาหมดเลยนะคะ เป็นทั้งคำถามที่เราอาจจะยังตอบไม่ละเอียดมากพอ และเป็นคำถาม และก็มีคำถามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะตอบให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นจะมีคำถามอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โดยคำถามจาก week ที่ 10 นะคะ ได้แก่จากประเทศ สหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ โดยเขาถามมาว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยถึงชอบขึ้นรถไฟมากกว่าขับรถยนต์ส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็ก่อนหน้านั้นเราก็ตอบเพื่อนไปนะคะ เพราะ ด้วยความที่รถไฟเนี่ยมีค่าบริการที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะคะแล้วก็มีความสะดวกสบายกว่ารถส่วนตัวมาก เพราะรถส่วนตัวเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายจุกจิกที่มากแบบมากจริงๆนะคะ เมื่อเทียบกับรถไฟเนาะเราก็เลยจะมาขยายความเรื่องนี้กันนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายสาเหตุเนาะที่คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบใช้ รถไฟมากกว่ารถยนต์นะคะ ซึ่งสาเหตุก็มีดังนี้เลยค่ะ
จากที่เราตอบเพื่อนไปว่ารถไฟเนี่ยมีค่าบริการที่ไม่แพงและสะดวกกว่ารถส่วนตัวมาก อีกอย่างคือค่าใช้จ่ายรถส่วนตัวในญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างแพงค่ะ เราจะมาขยายความเรื่องนี้กัน สิ่งที่คนญี่ปุ่นชอบใช้รถไฟมากกว่าการขับรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมีหลายสาเหตุเลยค่ะ 1. ก็คือเรื่องของความสะดวก รถไฟในญี่ปุ่นเนี่ยมีประสิทธิภาพและครอบคลุมทั้งพื้นที่เมืองและชนบททำให้เดินทางได้ง่ายและรวดเร็ว โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของการจราจรหรือการหาที่จอดรถค่ะ ต่อมานะคะ 2 ก็คือความตรงต่อเวลาของรถไฟค่ะ รถไฟในญี่ปุ่นเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องของความตรงต่อเวลามาก ทำให้ผู้โดยสารวางแผนการเดินทางได้ง่ายและลดความเครียดจากการมาสายได้ค่ะ และ 3 นะคะก็คือด้านความปลอดภัย คือระบบรถไฟในญี่ปุ่นเนี่ยมีความปลอดภัยสูงมาก โดยมีอัตราอุบัติเหตุต่ำมากๆเลยค่ะ ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัยและสบายใจเมื่อใช้บริการรถไฟฟ้า 4 ก็คือความประหยัดค่ะ ค่าโดยสารรถไฟในญี่ปุ่นเนี่ยมีราคาที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับการเป็นเจ้าของและบำรุงรักษารถยนต์ส่วนตัวค่ะ และต่อมานะคะก็คือความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ รถไฟเนี่ยเป็นวิธีการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่ารถยนต์ส่วนตัว เนื่องจากปล่อยมลพิษน้อยกว่า และมีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานมากกว่าค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรื่องของวัฒนธรรม การใช้รถไฟเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในญี่ปุ่นมานาน และชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็คุ้นเคยกับการใช้บริการรถไฟ เป็นวิธีการเดินทางหลักค่ะ
เมื่อรู้เหตุผลแล้วนะคะว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยถึงชอบใช้รถไฟมากกว่ารถส่วนตัว งั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าสาเหตุอะไรกันนะที่ทำให้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ยมีราคาแพงมากในญี่ปุ่น
แล้วทำไมรถส่วนตัวถึงแพง ญี่ปุ่นนะคะมีภาษีรถยนต์ที่ค่อนข้างสูงมากค่ะ ทั้งภาษีการซื้อ ภาษีการใช้รถประจำปี และภาษีการกำจัดรถยนต์ค่ะ ค่าแรงในญี่ปุ่นนะคะค่อนข้างสูงนะคะ ส่งผลต่อต้นทุนการผลิตรถยนต์ ญี่ปุ่นมีมาตรฐานความเข้มงวดของรถยนต์ที่เข้มงวดมากนะคะ ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีและวัสดุที่ล้ำหน้ากว่า ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตนะคะสูงขึ้นค่ะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ ดังนั้นจึงมีพื้นที่จำกัดสำหรับการผลิตและที่จอดรถ ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตและการเป็นเจ้าของรถสูงขึ้น ญี่ปุ่นต้องพึ่งพาการนำเข้าชิ้นส่วนและวัสดุรถยนต์เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้น เนื่องจากค่าขนส่งและภาษีนำเข้า
ต่อมานะคะเป็นคำถามจากวีคที่ 11 นั่นเองนะคะ โดยเป็นคำถามมาจากประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเมนูไหนเนี่ยที่กินได้เฉพาะในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ โดยส่วนตัวนะคะจากการศึกษาประเทศญี่ปุ่นมาเนาะจะเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้มีเมนูพิเศษที่แบบอุ๊ยหาได้เฉพาะในฤดูหนาวอย่างเดียวนะคะ แต่มีเมนูที่ได้รับความนิยมแล้วอะแล้วก็อร่อยสุดๆในฤดูหนาวเนี่ยเราก็เลยแนะนำเพื่อนๆนะคะ ไปประมาณว่าซาชิมิเนี่ยแหละที่เลิศที่สุดในช่วงฤดูหนาวเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่ปลาเนี่ยจะสะสมไขมันเนาะแล้วก็มันทำให้เนื้อปลาหลายๆชนิดเนี่ยมีความหวานอร่อยมากขึ้นนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเมนูเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาแนะนำเมนูเพิ่มเติมที่ได้รับความนิยมกันค่ะ อย่างเมนูมันหวานอบนะคะ ยากิอิโมะนะคะ เป็นมันหวานที่มีเปลือกสีม่วง และเนื้อสีทองที่นุ่มเล็กน้อยค่ะ มักจะขายจากรถบรรทุกที่จอดอยู่รอบๆสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ และเป็นของว่างที่มีคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วยค่ะ ที่ช่วยมอบความอบอุ่น และเหมาะกับอากาศหนาวๆอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูของหอยนางรมสด เป็นอาหารฤดูหนาวที่ได้รับความนิยมเฉพาะในภูมิภาคต่างๆ เช่นฮิโรชิมานะคะ หรือว่าฟุกุโอกะ ซึ่งสามารถซื้อได้โดยตรงจากชาวประมงในท้องถิ่นเลยค่ะ และย่างบนเปลือกบนเตาบาร์บีคิวได้อีกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของปู ส่วนผสมที่เป็นตัวแทนของฤดูหนาวมากที่สุดค่ะ โดยมีภูมิภาคฮอกไกโดแล้วก็ภูมิภาคโฮคุริคุค่ะ ที่เป็นที่รู้จักในเรื่องของพันธุ์ที่อร่อยที่สุด ต่อไปนะคะก็จะเป็นปลาปักเป้าหรือว่าฟุกุนั่นเองค่ะ ในฤดูหนาวเนื้อปลาที่นุ่มและเนื้อสัมผัสที่เบาเหมือนอากาศนะคะ และโมจิเป็นเค้กข้าวที่สามารถย่างและรับประทานได้กับซอสถั่วเหลืองใช้ในอาหารคาวค่ะ เช่นโซนิ หรือใส่ถั่วแดงกวนเพื่อทำขนมหวานที่เรียกว่าไดฟุกุนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ ต่อมาเป็นวีคที่ 12 กันบ้างนะคะ โดยวีคที่ 12 เนี่ยเป็นการตอบคำถามในห้องเนาะ เราก็เลยอาจจะจำไม่ได้นะคะว่าประเทศไหนถามมาบ้าง แต่คำถามนี้คือเราเจอกันมาบ่อยมากนะคะ คือกลุ่มญี่ปุ่นนี้คือเจอกันทุกคนเลยนะคะ ก็คือคำถามที่ว่ากิโมโนกับยูกะตะต่างกันยังไงนั่นเองนะคะอ่ะทุกคนคงอยากรู้แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โดยชุดกิโมโนเป็นชุดประจำชาติของญี่ปุ่น สวมใส่ในโอกาสพิเศษ เช่นงานแต่ง งานศพ และงานเทศกาลต่างๆ และจะทำจากผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย มีแขนยาวและชายเสื้อยาวถึงข้อเท้า มีขั้นตอนตกแต่งที่มากกว่าต้องใส่หลายๆอย่างเป็นขั้นตอนไปค่ะ จุดสังเกตหลักๆเลย ก็คือจะผูกด้วยโอบิหรือเข็มขัดที่มีความประณีตผูกได้ค่อนข้างยาก และมีเชือกรัด ส่วนยูกาตะนะคะ เป็นชุดลำลองที่สวมใส่ในบ้านหรือสวมใส่ในช่วงฤดูร้อน ทำจากผ้าฝ้ายเป็นหลัก มีแขนสั้นและชายเสื้อยาวถึงน่อง ขั้นตอนการแต่งจะเรียบง่ายกว่ามาก เน้นการขยับตัวที่คล่องตัวกว่า ผูกด้วยโอบิแบบง่ายๆ ไม่ดูมากมายจนเกินไปเหมือนชุดกิโมโน ส่วนใหญ่ จะไม่มีเชือกมารัดเอาไว้ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ นั่นก็คือของ week ที่ 13 นั่นเองนะคะ โดยคำถามที่เราเอะใจและก็คนในกลุ่มเนี่ยก็ยังตอบกันได้ไม่ดีพอเลยจะมาแก้ตัวกันในรอบนี้นะคะ นั่นก็คือคำถามที่ว่านอกจากรถไฟชินคันเซ็นแล้วเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นยังมีรถไฟความเร็วสูงที่ไหนอีกบ้างนะคะ
โดยจริงๆแล้วนะคะรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่ให้บริการในญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะไม่ได้มีแค่ชินคันเซ็นที่เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เดียวนะคะ แต่บริษัท Japan Railway นะคะยังมีเส้นทางหลัก 6 เส้นทางค่ะ ได้แก่โทโกไดชินคันเซ็นค่ะซันโยชินคันเซ็นค่ะโฮคุริคุชินคันเซ็นค่ะโทโฮคุชินคันเซ็นค่ะโจเอสึชินคันเซ็นและสุดท้ายนะคะคือคิวชูชินคันเซ็นค่ะซึ่งก็ครอบคลุมในญี่ปุ่นแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีนอกเหนือจากนี้นะคะ เช่นนาริตะเอ็กเพรสค่ะ เป็นรถไฟฟ้าด่วนพิเศษนะคะ ที่ให้บริการโดยบริษัท Japan Railway East ค่ะ เชื่อมต่อระหว่างสนามบินนาริตะกับใจกลางเมืองโตเกียวค่ะ ต่อมานะคะคือฮารุกะเป็นรถไฟฟ้าด่วนพิเศษนะคะ ที่ให้บริการโดย West Japan Railway Company นะคะ เชื่อมต่อระหว่างสนามบินนานาชาติไคไซกับใจกลางเมืองโอซาก้าค่ะ ต่อมานะคะคือรถไฟไมซุรุค่ะ เป็นรถไฟฟ้าด่วนพิเศษนะคะ ที่ให้บริการโดยบริษัท Japan Railway West ค่ะ เชื่อมต่อระหว่างเมืองเกียวโตกับเมืองไมซิรุค่ะ ต่อมานะคะรถไฟทาคาชิมะค่ะ เป็นรถไฟฟ้าด่วนพิเศษนะคะ ที่ให้บริการโดยบริษัท Japan Railway West ค่ะ เชื่อมต่อระหว่างเมืองเกียวโตกับเมืองทาคาชิมะค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ week ที่ 10 ถึง week ที่ 14 ซึ่งเป็น week นี้ week สุดท้ายแล้วนะคะ พวกเรานะคะขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะคะสำหรับในวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะไซโยนารา